สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนค่ะ มาแบ่งปันความสดชื่นกันอีกแล้วนะคะ ดอกไม้กำลังบาน อ่าชัยยานำแม่แม่พ่อพ่อไปชมดอกไม้กันนะคะ ก็ให้มองภาพไกลก่อนนะคะว่า ดอกจัสมิน บานเต็มที่แล้วค่ะ หอมมากค่ะ ก็จัสมินก็ ดอกมะลินั่นแหละค่ะ ปลาเขาคงจะแบบว่ามีความสุขมาก บัวแผ่ขยายใบเต็มสระเลยค่ะ นี่เลยให้ดูใกล้ๆเลยจ้า ดอกบัวสีชมพูมา โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอนับก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองค่ะ จัสมินของเรา ย้อนแสงค่ะ ว่าจะไปส่องบ้านสตรอเบอรี่หน่อยค่ะ โอ้ย ตอนนี้ถึงมีแสงแดดแต่ก็ลมพัดเย็นสบายค่ะ ถ้าแดดแรงๆแล้วไม่มีลมนี่ <laughs> ตายแน่ๆเลยค่ะ ซุ้มไม้นี่ก็ใหญ่โตขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ต้องตัดแต่งแล้วสกูตเตอร์ไม่เข้าเลยค่ะปีนี้ นู่นเขามีที่ของเขาเยอะค่ะ อยู่ข้างเรือนกระจกนู้น จ้า ค่ะ ดูบอนไซก็โตแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูดอกมะลิ ใกล้ๆกันนะคะ จ้ะพี่น้องจ๋า ดอกเขาดกจนอันงาโน้มเลยนะ <laughs> กิ่งโน้มเลยค่ะ <laughs> งาโน้ม ดกจนกิ่งโน้มเลยค่ะนี่โน้มต่ำลงไปที่ ไอ้ขอบสระนู้นเลย เจ้าขี้เหร่ตามมาละ ขี้เหร่ เออแมวชนตลอด จ้าสดชื่นจริงๆเลย แบ่งปันความสุขสดชื่นมาถึงทุกๆท่านเลยนะคะที่ ชอบในบรรยากาศแบบนี้จ้ะ ใช้ชีวิตยึดติดธรรมชาตินะ เราใช้ธรรมชาติบำบัดค่ะ เห็นไหมเหนื่อยๆร้อนๆมาหลบตามพุ่มซุ่มไม้ <laughs> เก็บคลิปมาฝากกันนี่แหละค่ะ ดอกไม้กำลังเบ่งบาน มีความสุขมากๆเลยจ้ะ ลูกๆก็พากันตาม อุ้ย นู่นค่ะ ไม่เห็นชายานะคะนั่น ตอนแรกเขาก็ อ้อๆแอะๆตามอยู่ นู่นชายาอยู่ ใต้นู่น แม่แม่พ่อพ่อหืม ค่ะ เจ้าคินเลกับชัยยะเขาสองพี่น้องเขารักกันดีนะคะ จ้าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนที่คุณแรมโบ้จะมาทำซุ้มให้กับดอกกุหลาบเถานะคะ กุหลาบเถาที่คุณย่าซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดสามต้นจ้ะตอนนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณแรมโบ้จะทำพรุ่งนี้ วันนี้คิดว่าจะทำละมันร้อนมาก แกทำทำผ้าคลุมสวนสตรอเบอรี่ให้ทั้งวันเลยค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ กุหลาบเถาเริ่มเป็นดอก ตุมๆขึ้นมาละต้นใหญ่ด้วยค่ะ นี่สูงเร็วเนาะ นี่ค่ะ อ้าวดอกนี้ก็มีแล้วค่ะ นี่นี่นี่มาแล้วค่ะ โอ้ย แวะเด็ดแอปเปิลสักลูกไหมกำลังโตจ้ากรอบๆ จ้าตอนนี้ย้อนแสงนะคะ นี่ค่ะคุณแรมโบ้ ทำ ผ้ากันพวกเด็กๆวิ่งไปกวน ไม่ว่าจะสกูตเตอร์คิดเล่ชัยยานะคะ แล้วก็นกก็มาจิกแค่พอหำหามมันจิกเพียบ <laughs> ค่ะคุณแรมโบ้บอกสงสารค่ะ ว่าดูแลเยอะแล้วค่ะ แกก็เลยทำซุ้มให้ค่ะทำ แบบว่า perfect เลยล่ะสำหรับผักกาดหอมนะ จ้าดูค่ะ มุมนี้เลยเหมาะเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ผักก็เต็มแปลงอีกแล้วค่ะ เก็บทุกวันค่ะ วันนี้เดี๋ยวก็จะเก็บไปทานกับปอเปี๊ยะค่ะ เดี๋ยวจะทานปอเปี๊ยะกันค่ะ โอ้ย เข้าร่มเงาไอ้ต้นเมเปิลค่ะ ลมพัดมาเย็นสบายเลย นี่ค่ะ คุณแรมโบ้ทำซุ้มให้ แกบอกว่าผักกาดหอมดูแลดีขนาดนี้ <laughs> เจ้านกก็มากวนบางทีไอ้เจ้าขี้เล็บเข้าไปหมอบ เอ่อซ่อนตัวกันอยู่ด้านในกับเจ้า ชัยยาค่ะ ก็เหยียบลูก หามอะไรบ้าง เหยียบลูกหักบ้างค่ะ นี่ก็กันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ผลไม้เราก็สะอาดด้วยเนาะ ค่ะ หมาแมวอะไรก็ไม่ต้องเข้าไปกวน นกก็ไม่ต้องมาจิกค่ะ จะได้มีผลไม้แดงๆ เอาไว้รีวิวให้กับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่เฝ้าติดตามอยู่นะจ๊ะ จ้าดูความน่ารักของคุณแรมโบ้ค่ะ เขาทำให้แบบว่า น่ารักมากเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ ผักกาดหอมบอกว่าเอ้ยไม่ต้องทำประตูประตูเขาบอกทำเหอะที่รักเออเปิดเข้าง่ายๆเดี๋ยวไปปิดไปเปิดเอาไอ้เน็ตหรือว่าตาข่ายเดี๋ยวมัน มันขาดง่ายค่ะเนี่ยก็ซื้อเน็ตมาถูกนะคะซื้อมาตอนมันถูกค่ะ ซื้อมาเออแปดเม็ดคูณแปดเม็ดอันละยี่สิบโคนนะคะยี่สิบโคนค่ะ ถูกมันได้เปล่า จ้ามีความสุขมากค่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ ว่าสตรอเบอรี่ของเราเป็นยังไงบ้างจะมีลูกสุกกี่ลูกค่ะลูกก็เริ่ม สีชมพูมาก็เยอะเหมือนกันจ้ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างๆก่อนเนาะ จ้ามุมนี้เลยนะคะนี่มองเห็นไหมแดงๆบ้างก็มีนะเหลืองๆส้มๆก็มีจ้ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเดินช้าๆนะคะเข้าไป ด้านริมก่อนจ้ะ จะไม่ซูมกล้องนะคะใช้เดินเอาค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาซูมให้ดู ว่ามันมีกี่ลูกที่เราจองจองกันไว้ มีรูปหัวใจมีรูปแฝดด้วย นี่เลย ตรงนี้ก็มี เริ่มสีส้มๆก็มีเยอะอยู่ จ้าฝั่งนี้นะคะนกจิกเล่นไปทั้งแถบเลยค่ะ คุณแรมโบ้สงสาร ตรงข้างๆประตูนี่ก็ ลูกใหญ่นะคะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็มีส้ม สีแสดเริ่มสุกอะค่ะ จ้าก็ภูมิใจในต้นสาวของเรานะคะ ดกแล้วก็ลูกสวยด้วยค่ะ ก็รำคาญตาหน่อยนะคะเพราะว่ามันต้องถ่ายนอกตาข่ายค่ะ น่ะ ดก ลูกโตด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นต้นสาวไงคะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ จ้าเนี่ยค่ะเขาก็จะ เปลี่ยนสีในด้านที่หันมาหาแดดอะค่ะ จ้าเรดิชของเราก็มาแล้วนะคะดูค่ะ เนี่ยค่ะนี่คือคือชุดที่สองนะคะ มาแล้ว ก็เดี๋ยว จะเอาไว้จิ้มอะไรทำน้ำยาขนมจีนหรืออะไรสักอย่าง <laughs> มาเร็วมากเลยเรดิชจ้ะ ครั้งที่สามก็กำลังเป็นเบี้ยเล็กๆมาค่ะมีรุ่นหนึ่งนี่รุ่นหนึ่งได้ดอกแล้วค่ะ ดอกมาเดี๋ยวเราก็เก็บเม็ดเขานะคะ ลูกสวยซะด้วยนะ <laughs> ว่าจะไม่ถอนละ อืมหัวสวยหัวสวยด้วยนะคะนี่ เอ้ยเก็บสองหัวแล้วกันค่ะนี่เขา นี่จ้ะ คงจะกรอบน่าดูเลยใหม่ๆสดๆเลยนะคะนี่ถอนครั้งแรกในแปลงที่สองจ้ะ เดี๋ยวจะเก็บผักชีไทยด้วยค่ะเดี๋ยวจะเอาไปแอม เอ่อ ปอเปี๊ยะทอดนะคะดูผักชีลาวค่ะต้นใหญ่มาก ผักชีไทยหอมป้อมแล้วก็น่าจะได้พันธุ์อยู่จ้ะมีดอกละ มูรสเตอร์ แครอทค่ะมาแล้ว นี่ค่ะแปลงแครอทค่ะ ถั่วลันเตามาแล้วจ้า ถั่วลันเตามาแล้วแล้วก็ถั่วฝักใหญ่ๆนี่ค่ะนู่นนะมีดอกละฝักใหญ่ๆต้นด้านใน เริ่มมาแล้วจ้ะ ภูมิใจในถั่วลันเตานะคะที่มัน ผ่านวิกฤต หิมะตกแล้วก็หิมะ หิมะตกแล้วก็ลูกเห็บลงจ้ะ ค่ะภูมิใจในแปลงสตรอเบอรี่ค่ะคุณแรมโบ้น่ารักที่สุด น่ารักมากค่ะ ด้านขวาก็เป็นแปลงสตรอเบอรี่นะหันมาด้านซ้ายก็เป็นผักนิรนามของเราน่าจะเป็นหัวโคนรูทนะคะ ไอที่ตำส้มตำ จากเบี้ยเล็กๆที่เรารวบรวมเอาไว้ตรงนู้นตรงนี้ค่ะเรามาปลูกมันก็ขึ้นมาแบบนี้ ก็อัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะค่ะก็คนสวนค่ะวนเวียนอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ ภูมิใจเด้อขึ้นทุกเม็ดเลยนะคะอ่า มันฝรั่งของคุณแรมโบ้เนี่ยห้าห้าถุงห้าอย่างห้าสายพันธุ์เนี่ยสตรอเบอรี่ในเรือนกระจกจ้าติดดอกด้วยนะคะมีลูกแฝดมาแล้วจ้า ผักแพรวผักไผ่โอ้ยงามงามเด้อจ้า โหระพาฝรั่ง เบซิริกะ พริกก็งามแล้วนะคะจ้ะ เราไปเรื่อยๆค่ะไม่ได้กินเม็ดเราก็กินใบ สกรวตหรือว่าซูกินี่ นี่จ้ะ ส่วนฟักทองนี่นะคะพุ่มปะ ก็ตัดใบล่างออกแล้วค่ะที่เหลืองๆหรือว่าใบใหญ่เกินไปเราก็ตัดออกนะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีลูกเล็กๆมาแล้วค่ะ ฟักทองนะคะ นี่เลยค่ะองุ่นวินดูเวอร์ ทอดยอดไปถึง เลย คือละ เลี้ยวไปจนถึงแปรเดี๋ยวเดี๋ยวผักกาดหอมจะต้องเอ่อจัดระเบียบเขาค่ะ ไปซ้ายบ้างไปขวาบ้างค่ะ จ้านี่ก็วินดูโวสีเขียวนะคะองุ่นสีเขียวของเราฟื้นตัวแล้วจ้าตอนนี้ ตรงนี้มีแสงแดดสะท้อนมาแบบว่าโรแมนติกมาก แตงกวาค่ะ นี่เบี้ยแตงกวานะคะไอ้อันนี้ก็จะเริ่มหาที่ยึดละ แตงกวาลูกแรกของเรานะ เด็ดซะเลยไหมคะ นี่ อืม จ้าเดี๋ยวจะมาเด็ดนะคะแตงกวา เดี๋ยวเก็บคลิปนิดนึงก่อนค่ะ แอปเปิลแอปเปิลกรูกะก็คือแอป เอ่อแตงกวาที่มีลักษณะลูกเหมือนแอปเปิลเนี่ยค่ะต้นเล็กๆเนี่ยดู เขาเกี่ยวขึ้นมาแล้วที่เพื่อนบ้านให้มาค่ะนี่นี่แตงกวาด้วยค่ะ เฮ้ยชื่นใจเนาะ นี่เลยค่ะมะเขือเทศของเราอยู่ ที่แปลงแบบว่า เนี่ยโมนิฟายมาจากแขนงไม้เก่าๆหักๆแห้งๆที่เราตัดทิ้งในสวนของเรานะคะ สะระแหน่ค่ะมินตะ สามพันนะคะ ที่เพื่อนบ้านมาขอเก็บไปทำชานะจ๊ะ ต้นหอมก็ ดูเอาค่ะตอนนี้ เรามีดอกหอมหลายดอกแล้วนะคะ ผักกาดหอมจะเก็บไว้ไปผัดตับจ้ะ ดูค่ะ จ้าผักกาดหอมของเราก็ยังงดงามเสมอนะคะทั้งสีม่วงและสีเขียวจ้ะ เก็บทุกวันนะคะนี่วันนี้ก็จะเก็บนะอาจจะถอนออกบ้างเพราะว่า มันแน่นเกินไปค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกค่ะ ยิ่งแจกยิ่งได้จ้ะ ค่ะแปลงนี้ภูมิใจกับเขานะคะผักกาดหอมก็มาเอา ใบล่างใบเหลืองอะไรออกด้วยนะแล้วก็เก็บใบ ที่สวยงามไปฝากลูกคุณแรมโบ้ วันที่ขึ้นบ้านใหม่นะ เนี่ยค่ะ จ้ะจะเด็ดแตงนะคะ นี่เลย ค่ะกลมอุดหลูดคือผู้ปลูก คือผู้เจ้าของบ้าน <laughs> ก็มีลูกเล็กๆขึ้นมาเยอะจ้ะ อย่างน้อยก็ ภูมิใจค่ะ เพราะว่ามันรอดหิมะมาได้ อันนี้ปลูก จากเมล็ด ในกล่อง ด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ สูงถึงราคาแล้วค่ะ แตกพุ่ม สาม พุ่มเลยค่ะ พาเก็บกันบ่อยแล้วเนาะผักค่ะ ได้อะไรแรดิชแตงกวา แล้วก็ผักสลัดต้นหอม นี่เลยจ้ะ สตรอเบอรี่ของเราจ้า นี่นะคะ อุ้ยสีแดงสดดีจังเลยค่ะ สตรอเบอรี่ ค่ะ ได้ darling ฮัลโหล อ๋อ plocka sallad คุณแรมโบ้ตามมาละ ถอดเสื้อทั้งวันค่ะวันนี้ แกก็นุ่งกางเกง ส่วนตัวของแกด้วย แล้วร้อนแกก็โดดน้ำค่ะผักกาดหอมเลยไม่ได้ทำคลิปให้ชมนะคะ เพราะว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยจ้ะ แต่ว่าเราอยู่ในที่ส่วนตัวไง Darling kolla
Mm. Wow.
jordgubbar <laughs> Tack så mycket darling ผู้ใหญ่เอาไอศครีมมาให้ แกแต่งตัวไม่เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวแม่แม่จะบ่นว่าลูกเขยแต่งตัวไม่เรียบร้อย เขาอยู่ในบ้านส่วนตัวเขานะคะ นุ่งกางเกงตัวจิ้ว <laughs> เดินในสวน ฝรั่งเขาจะอย่างนี้นะ ผู้หญิงนี่เขาจะใส่ชุดบิกินี่เลยค่ะ บางคนเปลือยหน้าอกเลยนะคะ อยู่ในสวน ไอ้
Du kan inte äta.
พ่อไม่ให้กิน พ่อไม่ให้กิน อืมชุกชุครอสไม่ให้กิน อืม ช็อกโกแลตค่ะ มันผิด เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยกินไอศครีม เดี๋ยวก่อน <laughs> บอชกูด <laughs> แกจะโดดน้ำอีกแล้วค่ะ พ่อไม่ให้กินทั้งไม้ เดี๋ยวไม้ติดคอ อากาศร้อน <laughs> คนก็อยู่ยาก สัตว์ก็อยู่ยาก <laughs> มนุษย์ก็อย่างเงี้ยนะ ร้อนก็บ่น หนาวก็บ่น โอ้ย ลิ้นยาวจังนะเธอ หืม ลิ้นยาวจังนะคะ อ่ะ เร็วๆ เร็วๆ เดี๋ยวจะได้ตัดคลิปละ ไปทำปอเปี๊ยะพ่อจะรอนะคะ อุดรูดอัดลาดเลย จ้า พออยู่พอกินและพอเพียงนะคะ ตามวิถีชีวิตค่ะ ปลูกพืชผักไร้สารและยาเอาไว้กิน โดยไม่ต้องซื้อหา ก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ สตรอเบอรี่ลูกแรกมันก็จะคงจะหวานหอมจ้ะ แตงกวาลูกแรก เรดิตรุ่นที่สอง แล้วก็ผักชีไทยจ้ะ จ้า แตงกวาลูกแรก เรดิตรุ่นที่สอง แล้วก็ผักชีไทยเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ แตงกวา เรดิต ผักชีไทยตามด้วยสตรอเบอรี่ แปลงร่างแล้ว ทานกับโวรุลาหรือว่าปอเปี๊ยะทอดจ้ะ ค่ะ จ้ะ ก็โอเคนะคะ วันนี้ทำคลิปให้ครบเลยค่ะ ชมให้จุใจเลยนะคะ เออ อยากจะให้ชมกันเพลินๆค่ะ กับวิถีชีวิตแบบพอเพียง ขอบคุณและสวัสดีจ้า